คือที่นี่ต้องอาพึ่งพิงป่าทั้งหมด น้ำเราก็จากป่า ดินเราก็ต้องไปอาศัยป่าอยู่ ปีใดเราบ่ได้ดูแลรักษาป่านี่ปัญหาจะตามมาเรื่องของน้ำทำนาทำการเกษตร
เป็นธรรมดาของพื้นที่ทั่วไปเนาะถ้าห่างไกลหน่อยชาวบ้านพึ่งพาอาศัยป่าพึ่งอาศัยอาหารสายดิน พึ่งพาอาศัยน้ำก็จำเป็นต้องดูแลรักษาสิ่งที่เขา ได้ใช้ประโยชน์นะนี่คือเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์คนเรา
อยู่ร่วมกันได้แบบยั่งยืนคือว่าเจ้าบ้านเป็นเจ้าของดินน้ำป่า และทรัพยากรเจ้าบ้านก็รักและห่วงแหน แล้วก็จัดการตามที่ว่านั่นนะเป็นระบบ
สังคมไทยในอดีตล้วนมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับป่าไม้ กิน อยู่ เติบโต เราและป่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน แต่เมื่อสังคมมีการวิวัฒน์ประชากรหนาแน่นขึ้น เราจึงใช้ทรัพยากรมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐจึงเริ่มมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง สู่การวางระบบการจัดการทรัพยากร ภายใต้การจัดการแบบรวมศูนย์อำนาจ มองทรัพยากรเป็นของรัฐ กีดกันชุมชนออกไปจากการบริหารจัดการและการใช้ประโยชน์แบบเดิม ส่งผลให้ผู้คนมีการเคลื่อนไหวต่อสู้เรียกร้องสิทธิ เพื่อมีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่ป่าของชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภายหลังรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนกระทั่งปัจจุบันสามารถประกาศใช้พระราชบัญญัติป่าชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ อย่างไรก็ตาม กรอบแนวคิดยังคงมีความเป็นทางการแบบของการมีส่วนร่วมภายใต้วิธีการของระบบราชการ
คือถ้าเกิดคิดย้อนกลับไปเมื่อสัก สามสิบ กว่าปีที่แล้วนั้นเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของระบบการจัดการพื้นที่ป่าเนี่ยมันมีป่าที่รัฐเป็นคนจัดการไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของป่าสงวนเขตรักษาพันธุ์ กฎหมายอุทยานต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยอันนั้นเป็นการจัดการพื้นที่ป่าที่ป่าเป็นทรัพยากรของรัฐทีนี้พอในช่วงของการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งมีการบัญญัติเรื่องสิทธิชุมชนขึ้นมา คำว่าสิทธิชุมชนเนี่ยเป็นการสถาปนา ระบบสิทธิอีกแบบหนึ่งขึ้นมาก็คือให้ชุมชนมีสิทธิ์ในการจัดการทรัพยากรนะซึ่งฐานคิดของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่พูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยก็มาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมไทย
จริงๆนะพ่อคิดว่าป่าชุมชนมันเป็นความหมายกำจัดความโดยนักวิชาการมาไม่กี่ปีนะ ถ้าพ่อย้อนกลับไปแม่ทาผมของพ่อได้รู้จักคำว่าป่าชุมชนตั้งแต่ปี ปีสามหกอ่ะ เนาะจะนับถอยหลังไปประมาณสามสิบปี เมื่อก่อนนี้เรามองคือป่าป่าสงวน พูดกันคือป่าสงวน สงวนนั่นคำว่าสงวนอะไรไม่รู้ชาวบ้านไม่ได้สนใจ คือชาวบ้านเคยไปหาเห็ดก็หาเห็ดหาหนอก็หาหนอพอเราอยู่ในเขตป่าสงวนหาอยู่หากินกันไปแบบ แบบ ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องตัวบทกฎหมายหรอกอ่าตามวิถีชีวิตของคนเนาะอ่าอ่าต่อมาก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่า คำว่าป่าชุมชนมันก่อกำเนิดขึ้นเนื่องจากที่มีเหตุการณ์ที่บ้านพ่อเนี่ย ถูกเจ้าที่มาประกาศเป็นเขตอุทยาน แห่งชาติแม่ตะไคร้เนาะพ่อทราบมาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วแต่ชาวบ้านไม่รู้ อ่าชาวบ้านมารู้ผ่านมาอีกสิบเอ็ดปีอ่ะสองพันห้าร้อยสามสิบหก ชาวบ้านโดนจับสองคนเขารู้ว่าเออตัดไม้ในเขตอุทยานอะไรพวกนี้เราก็ไปค้นหาอุทยานคืออะไร ก็ปรากฏว่าอุทยานกฎหมายอุทยานกับกฎหมายป่าไม้มันคนละเรื่องกัน
คำว่าป่าชุมชนนั้นเนี่ยเป็นคำใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในเมืองไทยนะฮะแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงความหมายของคำว่าป่าชุมชนในทางวิชาการเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการจัดการป่าไม้ ที่เอาเป้าประสงค์ของชุมชนเนี่ยเป็นตัวตั้งนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความหมายที่ต่างไปจากคำว่าป่าตามกฎหมาย ป่าตามกฎหมายเนี่ยเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งแล้วก็เอาตัวทรัพยากรเป็นตัวตั้งว่าทรัพยากรเป็นของรัฐเพราะป่าตามกฎหมายเนี่ยจึงเป็นตัวทรัพยากรนะในขณะที่ป่าชุมชนนั้นเนี่ยเอาเป้าหมายของชุมชนเป็นตัวตั้งในการจัดการพื้นที่ป่านะซึ่งตรงนี้ก็เป็นความหมายที่นำไปสู่การทำให้เกิดความแตกต่างของระบบการจัดการพื้นที่ป่ากันนะฮะ
เนื่องจากว่าแม่ทาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตำบลแรกๆที่พูดถึงการจัดการป่าชุมชนและเป็นกลุ่มแรกๆที่ร่วมเคลื่อนไหวเรียกร้องการจัดตั้งป่าชุมชนมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญเริ่มรับรองสิทธิชุมชนดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของตำบลแม่ทาเนี่ยจึงเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีการล้มลุกคลุกคลานเนาะในการเริ่มต้นที่จะเคลื่อนไหวเรียกร้องการจัดการป่า
ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่มองว่าเป็นข้อท้าทายในแง่ที่ว่า Law in Book เนี่ยพอมันมาจับกับบริบทของแต่ละชุมชนเนี่ย มันไม่มีการตีความหมายที่สอดคล้องกันในทุกชุมชน บางชุมชนเนี่ยก็สามารถสื่อกันได้เข้าใจและตีความหมายตรงกัน แต่ว่าบางชุมชนนั้นก็เข้าใจไปอีกอย่าง เอ่อ เกิดการที่บางชุมชนเปิดรับและบางชุมชนไม่เปิดรับพรบตัวนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าการที่ มีการต่อสู้เพื่ออาจจะมีป่าชุมชนมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะ และในที่สุดมีพรบเนี่ยตรงเนี้ยเป็นก้าวสำคัญ
โครงการวิจัยติดตามผลการบังคับใช้และประเมินผลกระทบของพระราชบัญญัติป่าชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามประเมินผลในทางปฏิบัติของพรบป่าชุมชน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่ามีข้อจำกัดหรืออุปสรรคอะไรบ้าง และจัดทำข้อเสนอแนะและแนวปฏิบัติในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการป่าของชุมชน งานวิจัยมีการศึกษาทบทวนข้อมูลผ่านเอกสารและทำโฟกัสกรุ๊ปกับเครือข่ายป่าชุมชนผู้มีส่วนได้เสียและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับป่าชุมชน จากการศึกษาพบว่าภายหลังจากบังคับใช้พระราชบัญญัติป่าชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดผลใน สาม มิติใหญ่ ผลในเชิงระบบการจัดการทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ มีการกำหนดให้ป่าชุมชนเป็นระบบการบริหารจัดการป่าไม้อีกระบบหนึ่ง และเกิดระบบการจัดการทรัพยากรป่าไม้แบบใหม่ขึ้นมาในระบบราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ผลในทางกฎหมาย ป่าชุมชนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมป่าไม้ มีสถานะทางกฎหมาย และส่งผลให้การจัดการป่าโดยชุมชนไม่เป็นความผิดอีกต่อไป และผลในทางสังคม ชุมชนสามารถพัฒนาระบบการจัดการป่าตามแนวคิดป่าชุมชนได้เป็นอย่างดี กระทั่งเป็นที่ยอมรับทั้งจากหน่วยงานของรัฐเอง และจากสังคมวงกว้างทั้งในและต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามภายหลังจากมีการบังคับใช้พรบป่าชุมชน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังมีข้อจำกัดและมีประเด็นท้าทาย สาม กลุ่ม ข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากปัญหาของข้อกฎหมาย
ชุมชนนอกเขตพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่มากของการจัดการพื้นที่ป่าชุมชนในประเทศไทย มันทำให้พื้นที่ป่าชุมชนหลายๆพื้นที่ต้องเสียโอกาสไป เพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มันมันประกาศเป็นเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์กันแทบจะหมดละ ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนป่าอุทยาน หรือว่าเขตสงวนคุ้มครองรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แต่ประเด็นคือว่าเราต้องยอมรับว่าแต่เดิมเนี่ยป่าชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ ในตัวพรบป่าชุมชนเนี่ยเนื่องจากผม ศึกษาในบทเฉพาะกาล มันกำหนดเรื่องการจัดตั้งป่าชุมชนเนี่ยต้องมาขึ้นทะเบียนภายในสองปี ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ๆเลย ซึ่งผมคิดว่าบทบัญญัติในส่วนบทเฉพาะกาลของพระราชบัญญัติป่าชุมชนเนี่ยเป็นบทบัญญัติที่มีปัญหา และผมคิดว่ามันไม่น่าจะถูกจำกัดสิทธิ์เงื่อนเวลา ในพระราชบัญญัติป่าชุมชนว่าต้องรีบขึ้นทะเบียนภายในสองปี ซึ่งตรงนี้มันทำให้การตกขบวนของพื้นที่ป่าชุมชนในหลายๆพื้นที่เนี่ยกลายเป็นว่าต้องถูกจำกัดสิทธิ์ในส่วนนี้ไป ตรงนี้ต้องคุยกันในอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวว่าตัวกฎหมายในส่วนบทเฉพาะกาลเนี่ยจะขัดกับตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเรื่องการรับรองสิทธิ์หรือไม่
ระบบราชการซึ่งมันมีมาโดยตลอดและมีมันเป็นเวลานานเนี่ยเมื่อต้องเอาเอาตัวระบบราชการมาขับเคลื่อนตัวตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยอันนี้ก็ทำให้เกิดข้อติดขัดหลายประการเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของงบประมาณเรื่องของบุคลากรเรื่องต่างๆเหล่านี้แม้จะแม้กฎหมายจะเขียนให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการก็ตามแต่ว่าราชการจะเดินได้จะขับเคลื่อนได้นั้นเนี่ยมันต้องมีคนมีงบประมาณมีระเบียบวิธีต่างๆซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะตัวกฎหมายป่าชุมชนอย่างเดียวแต่ยังมีกฎหมายอื่นเข้ามายึดโยง
ข้อจำกัดของชุมชนในการจัดการป่าชุมชนเนื่องจากแต่ละชุมชนมีความพร้อมแตกต่างกัน ชุมชนที่มีศักยภาพและความพร้อมในทุกๆด้าน ชุมชนที่มีประสบการณ์ในการจัดการป่าชุมชนมาเป็นเวลานานมีความพร้อมในระดับปานกลาง และชุมชนที่เพิ่งจะเริ่มมีการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นแกนนำในการจัดการพื้นที่ป่า รวมถึงข้อจำกัดในการจัดทำแผนการจัดการพื้นที่ป่าชุมชนซึ่งจะต้องจัดทำเป็นเอกสารกรอกรายละเอียดต่างๆมากมายและการรวมตัวเป็นเครือข่ายของชุมชนแต่ละชุมชน
สิทธิ์ในการที่จะบริหารจัดการป่าชุมชนเนี่ย ก็ชุมชนจะเป็นตัวหลักในการดำเนินการ โดยใช้เครื่องมือที่ที่เรียกว่าแผนการจัดการป่า แล้วก็กลไกที่ทำหน้าที่ก็คือกรรมการที่ชาวบ้านเป็นผู้เลือก
เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับเรื่องของข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบที่ได้จากการสรุปบทเรียนของพี่น้องชาวบ้านในการเคลื่อนไหวว่าจริงๆแล้วอำนาจของเขาเนี่ยอยู่ที่พื้นที่แล้วก็เครื่องมือที่เกิดขึ้นในระหว่างที่กฎหมายป่าชุมชนไม่มีก็คือการใช้กติกาของชุมชนในการจัดการพื้นที่นะฮะ
หัวใจสำคัญของการดูแลป่าชุมชนและการผลักดันพรบป่าชุมชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการมีส่วนร่วมเพราะจิตวิญญาณของเรื่องป่าชุมชนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับวิถีชีวิตอย่างแยกไม่ออกการแสดงออกของรัฐจึงต้องตระหนักถึงความละเอียดอ่อนเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการบูรณาการการทำงานร่วมกัน คณะกรรมการนโยบายป่าชุมชนควรจัดทำแผนในการพัฒนาเพิ่มศักยภาพป่าชุมชนและเครือข่ายและคณะรัฐมนตรีควรอนุมัติจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอให้กับป่าชุมชนและเครือข่าย และควรมีการหารือร่วมกันเพื่อทำให้พื้นที่ป่าชุมชนที่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์และอยู่ในพรบป่าชุมชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถที่จะมีแผนในการจัดการร่วมกันบนพื้นที่ป่าเดียวกันแม้สถานะในทางกฎหมายจะเป็นคนละสถานะกันก็ตาม
วัฒนธรรมในการจัดการป่าชุมชนเนี่ยมันเกิดขึ้นบนวัฒนธรรมที่หลากหลายของชุมชนแต่ละที่ไม่เหมือนกันบนฐานทรัพยากรที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว กฎหมายกลางที่เป็นกฎหมายที่ต้องการให้ชุมชนลุกขึ้นมาทำแผนลุกขึ้นมาทำ แผนที่ต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยทำให้เกิดการติดตามประเมินผลเกิดการวางกรอบในการที่จะทำให้เกิดการจัดการที่มั่นใจได้ว่าการจัดการที่เกิดขึ้นของป่าชุมชนนั้นเนี่ยเป็นการจัดการที่ ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นมากกว่าที่เป็นการทำลายไอ้ที่เป็นเพนพอยท์ที่ต้องเข้าเข้าเข้ามา แก้ไขปัญหาเหมือนกันนะครับ
ป่าชุมชนจะอยู่ได้ต่อไปและจะสามารถพัฒนาให้เข้มแข็งมากขึ้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าการมองเห็นชุมชนในฐานะการมีส่วนร่วมเติบโตและยั่งยืนเคียงคู่กับป่า